ลองมาเล่นดูครับลองมาเล่นดูอาจจะเหนื่อยหน่อย ผมก็เคยนั่งเอามานั่งเล่นเงี้ยเหรียญที่สะสมไว้อะไรเงี้ย เอามานั่งเล่นดู นะครับลองมาพลิกหน้าพลิกหลังดูอะไรเงี้ย ถ้ามันเป็นเหรียญหมุนเวียน ถ้าเป็นเหรียญหมุนเวียนนะครับขอให้ด้านหัวกับด้านก้อยมันตรงกัน นะฮะ ถ้ามันตรงกันมันจะมีราคานะครับไอ้ส่วนเหรียญที่เป็นเหรียญวาระเงี้ย เหรียญที่เราไม่ได้พบเห็นในช่วงเนี้ย มันก็จะเป็น หัวก้อยจะสลับกัน ถ้าสลับกันก็จะมีราคา นะครับ ส่วนแบงก์ก็ ดูที่เลขอาราบิกกับเลขไทยครับด้านบนกับด้านขวา ดูว่าเลขมันตรงกันหรือเปล่า ถ้ามันไม่ตรงกันนะเก็บไว้ได้เลยนะครับเหรียญนั้นมีราคา ง่ายๆดูอย่างนี้ก่อนนะฮะส่วนการศึกษาอย่างอื่นที่เขารับซื้อทั่วไปเงี้ยก็เข้าไปดูได้ ในอินเทอร์เน็ตเลยครับ เดี๋ยวนี้ข้อมูลเยอะมากนะฮะแต่ก็ระวังข้อมูลปลอมด้วยนะครับหรือช่องปลอมอะไรเงี้ย ช่องปลอมมันก็จะเหมือนกับว่ามันก็จะรับซื้อแม่งทุกเหรียญเลย ไม่ว่าเหรียญอะไรก็ตามจะรับซื้อหมด นะครับพอมันรับซื้อแล้วเนี่ย มันก็ทำให้เราดีใจนะเหมือนกับ เราไปเจอเหรียญเก่าที่บ้านอะไรเงี้ยแล้วก็ เอาไปถ่ายเขาดูเสร็จปุ๊บเขาก็ บอกเฮ้ยพี่เหรียญเนี้ยผมซื้อ 50,000 นะอะไรเงี้ยไอเราก็ดีใจใช่ไหมแม่งนึกว่า10 บาทแลกได้ 50,000 อะไรเงี้ย ก็คุยกับมันต่อเงี้ยพอคุยกับมันต่อปุ๊บมันก็บอกละอ่ะแต่ว่าเงื่อนไขของการรับซื้อเหรียญเนี่ย มันจะต้องทำใบประเมินนะครับพี่อะไรเงี้ย ซึ่งใบประเมินเนี้ยใบรับรองอะไรเงี้ย มันจะอยู่ที่ประมาณ ใบละ299 399อะไรเงี้ยพี่ช่วยโอนให้หน่อย แล้วเดี๋ยวเราทำใบประเมินเสร็จเราจะรับซื้อเหรียญพี่อะไรเงี้ย ไอ้พวกนี้ก็คือช่องปลอมหมดนะฮะ ไอ้พวกที่ มันขอให้ทำใบประเมินอ่ะก็คือเป็นช่องปลอมหมด